โอเค วันนี้เราจะมารีวิวถนนไปนาทางไปนานะครับ วันนี้จะไปดูถนนทางไปนาสักหน่อย เงินที่เราเสียภาษีไปประจำทุกปีทุกปี ก็จะย้อนกลับมาให้สู่ท้องถิ่น ก็คือการทำถนน สาธารณูปโภคทุกอย่าง น้ำประปาถนนไฟฟ้าที่เราเสียภาษีไปทุกปีทุกปีก็จะย้อนกลับมาหาเราเหมือนเดิม งั้นไม่ต้องห่วงนะฮะที่เสียภาษีไปทุกปีไม่ไปไหนก็กลับมาท้องถิ่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะไปรีวิวดูว่าทำไปถึงไหนแล้ว เพิ่งทำเสร็จไปได้ยังไม่นานฮะถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางมะตอย โอ้วันนี้ลมแรงมาก ออกมาทุ่งนี่ลมแรงแรง เมื่อเช้าฝนก็ตกอยู่ ลงนิดหนึ่งลงเม็ดนิดหนึ่งลงไม่แรงเท่าไหร่ ฝนตกบวกกับอากาศหนาวๆเย็นๆโอ้โหตอนเช้านอนไม่อยากลุกเลยไม่อยากจะตื่นจากที่นอนเลย ภาษีที่เราเสียไปประจำปีทุกปีก็จะประมาณนี้แหละครับก็จะกลับย้อนกลับคืนเข้ามาสู่ท้องถิ่นของเราพัฒนาประเทศชาติ เพราะนอกจากลมแรงมากๆเลย